Hello. Today is Friday, the twenty-first of January twenty twenty-two. สวัสดีเด็กๆ วันนี้คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม ปีคริสตศักราชจะเรียกว่า twenty twenty-two สองพันยี่สิบสอง วันนี้เราจะทบทวนความรู้กัน เด็กๆ เห็นไหมว่าหน้านี้เนี่ย เป็นลักษณะการเติมคำ เราจะเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า sixty-eight หน้า sixty-eight หน้า หกสิบแปด หนังสือเรียนหน้า หกสิบแปด วันนี้เราจะทำหน้า หกสิบแปด และหน้า หกสิบเก้า หัวข้อที่ สาม Number one โจทย์ว่ายังไงบ้าง Number one, look and complete the words. Look and complete the words. อย่างแรกเลย look look ให้ดูก่อน ดู look at the picture ดูภาพ look at the word ดู word ในแต่ละข้อว่า เขาให้ตัวอะไรมา และเราต้องเติมตัวที่ขาดหายไป อ่า เดี๋ยวจะเขียนทำให้ดูประมาณ หนึ่ง สอง ข้อ หนึ่งถึงสอง ข้อ เราไปดู number one ก่อน number one เด็กๆจำภาพนี้ได้ไหม มันคือภาพ biscuits biscuits เดิม biscuits ถ้าเขียนให้ครบถ้วนจะมีตัวดังต่อไปนี้ biscuits แต่ในภาพ biscuits เด็กๆสามารถเปิดหนังสือเรียนดูหน้าที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ สามสิบ นะ ยี่สิบแปด สามสิบ ดูได้ แล้วก็ยังมีหน้าอื่นที่สามารถดูคำศัพท์ของภาพเหล่านี้ได้ ใน อ่า ทีนี้เราดูเลยว่าเขาให้ตัวอะไรมา อ่ะ เขาให้ตัว B อ่ะ ใช่ไหม เนี่ยเขาให้ตัว B มา เราก็ไม่ต้องเติมตัว B เราก็ต้องไปเติมตัวที่สองที่มันขาดหายไป คือตัว I ตัวที่สามก็หาย อ่า เราก็เปิดหนังสือเทียบไปด้วยนะ U ต่อไป I T ตัว S ไม่ต้องเขียน เพราะว่าเขาใส่มาแล้ว biscuits อ่า ในข้อที่หนึ่ง number one ก็ทำแบบนี้ number two เดี๋ยวจะเขียนคำว่า chicken ให้ดูแล้วเด็กๆลองทำฝึกทำนะ chicken คำเต็มมันจะเป็นแบบนี้นะ chicken มีกี่ตัว one two three four five six seven one two three four five six seven อ้าว มีเจ็ดตัว ลองดูว่าตัวไหนมีแล้ว อ๋อ เขามีตรงนี้มาให้ แต่ข้างหน้าเนี่ย สามตัวหน้ากับสองตัวหลังยังไม่มี หนูก็เอาตัวอักษรมาเติมให้ครบ ตัวอย่างเช่น อ้าว chicken ตัวแรกคืออะไร นี่ ตัวแรกก็คือ C ตัวที่สองล่ะ H ตัวที่สาม I ตัวที่สี่ C ไม่ต้องเขียนเพราะเขาเขียนให้แล้ว ตัวที่ห้าเขาก็มีแล้ว ทีนี้เราก็เติมสองตัวสุดท้าย E N chicken นะ chicken number three number four number five ดูหนังสือเรียนเล่มเดียวกันกับที่เราทำนี่แหละ อันนี้หน้า หกสิบแปด ใช่ไหม ดูภาพที่หน้า ยี่สิบแปด แล้วก็ภาพที่หน้า สามสิบ ได้ จะมีตัวคำศัพท์บอกไว้คู่กับภาพเลย อ้าว ส่วนหัวข้อต่อไป number two โจทย์เขาบอกว่า look ให้ดูอีกแล้ว and find find ค้นหา look and find ดู and ค้นหา อ้าว ทีนี้ ดูอะไร ดูภาพนะ ดูภาพ เดี๋ยวอยากให้เด็กๆเนี่ยจดบันทึกคำศัพท์ไว้ก่อนดีไหม แต่ถ้าเกิดว่าใครสามารถทำได้หาคำศัพท์ได้ หนูก็หาเลยนะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูประมาณ สองถึงสาม ภาพดีไหม ที่เห็นเนี่ยคือตัวอักษรที่เราจะต้องมาวงกลมมา circle เพื่อล้อมรอบคำศัพท์ที่เป็นรูปภาพ แปด อันเนี่ยมี แปด ภาพ คำศัพท์ที่เราจะหาก็มี แปด ตัว อ่ะ พิซซ่า พิซซ่าก่อนเลยนะ พิซซ่า ตัวภาษาอังกฤษเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดด้วยสังเกตดีๆนะ จะเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลย ตัวภาษาอังกฤษ พิซซ่า มีอะไรบ้าง P ใครจะจดไปก็ได้นะ ยิ่งจดคู่ไปแบบนี้หาเจอได้อย่างรวดเร็วเลย Z P I Z Z A pizza อีกคำหนึ่ง bread B R E A D bread pizza bread เอาพิซซ่าก่อน สังเกตดีๆนะ พิซซ่า ตัว P มีตัว P ตัว I ตัว Z ตัว Z ตัว A เด็กๆลองใช้สายตามองรวมๆ ถ้าใครสังเกต ใครชอบสังเกตตัว Z ดูตัว Z อ่ะ นะ ดูตัว Z แต่ถ้าใครชอบสังเกตตัวแรกก่อน ตัว P ก่อน ดูตัว P นะ เดี๋ยว teacher จะหาตัว P นะ หาตัว P อ่ะ ตัว P ตรงไหนมีตัว P บ้าง ลองไล่มาเลยนะ ไล่ทีเทอ่ะ ตรงนี้มีตัว P ตรงไหนมีตัว P บ้าง อ่ะ ตรงนี้มีตัว P ทีนี้ตัว P เนี่ยต้องอยู่ข้างๆตัว I ไปเช็คทีละตัว ตัว P อ้าวตัวนี้อยู่มีตัว I เปล่า อ้าวมี เขาต่อด้วยตัว Z ตัว Z หรือเปล่า Z สองตัว อ้าวใช่เลย ปิดด้วยตัว A โอ้เจอแล้ว อันนี้พิซซ่า เสร็จไปหนึ่งนะ เสร็จไปหนึ่ง ต่อไปไปทำคำว่า bread ขนมปังกัน ดูก่อนเลยว่า bread มีตัวอะไรบ้าง B R E A D bread เอาง่ายๆ หาตัว B ก่อน หาตัว B ตัว B อยู่ตรงไหนบ้าง ตัว B อยู่ตรงนี้ อ่ะ ตรงไหนอีก อืม ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ ข้างๆตัว B ต้องต่อด้วยตัว R B ต่อด้วย R โอ้ มีตัวนี้จะเข้าข่ายตัวเดียวนะเนี่ย B R เอ๊ะ หลัง B R เป็นตัว E หรือเปล่านะ ใช่ A D ครบเลย bread ขนมปัง bread ขนมปัง การวงกลมหาคำจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ จะไม่มีเฉียง จะไม่มีเป็นสามเหลี่ยม อายงสามเหลี่ยมแบบนี้ไม่ได้นะ โอเคไหม ไม่ได้ จะเป็นตรงๆแบบนี้เลย บรรทัดเดียวกันในบรรทัดเดียวกันนะ แต่ละคำ เดี๋ยวจะเขียนตัวภาษาอังกฤษ English words ไว้ที่รูปภาพนั้นๆให้เด็กๆจะได้สะดวกในการหาเนาะ อ่ะ เขียนคำว่า chicken ให้ดู อันนี้เด็กจะเป็นการหาทำด้วยตัวเองแล้ว เขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะ chicken Chips Biscuits Biscuits Carrots โอ้ เขียนตัวพิมพ์เล็กซะแล้ว Carrots Cake and cheese.
อันนี้คือเกมหาคำศัพท์นะ หลังจากเสร็จข้อนี้ปุ๊บ เราจะไปดู number three ข้อที่สาม number three ข้อที่สามเนี่ย โจทย์เขาบอกว่า listen นะ listen ฟัง and circle แล้วก็ circle listen ฟัง and circle ฟังอะไรล่ะ ฟังว่า teacher เนี่ยจะอ่านคำศัพท์ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ที่วงกลมสี red ไว้เนี่ย ตรงกับรูปภาพอันนี้หรือไม่ ถ้าคิดว่าตรงจะต้องวงกลม circle ถ้าคิดว่าตรงจะต้อง circle คำนี้ อ่ะ คำแรก yes คำนี้คือ yes ใช่ นะ ถ้าคิดว่าตรงกับรูปภาพนะ พอได้ยินเสียงปุ๊บ พอ listen ฟังปุ๊บ คิดว่าโอ้ใช่เลย ถูกต้องตามภาพ yes วงกลมเลย แต่ถ้าไม่ใช่ โอ้ teacher พูดคนละคำกับภาพเลย ให้ circle ที่ no no แปลว่าไม่ อีกครั้งนะ ถ้าคิดว่าสิ่งที่พูดตรงกับภาพ ให้ตอบว่า yes แปลว่าใช่ แต่ถ้าไม่ตรง teacher พูดคนละอย่างกันเลย ให้ตอบ no แปลว่าไม่ แปลว่าไม่นะ number one number one อ่ะ listen นะ listen biscuits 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 เมื่อกี้นี้ได้ยินไหมสามครั้ง จะพูดแค่สามครั้ง แล้วเด็กๆก็เลือกเลย yes or no ข้อนี้เด็กๆว่าไง เฉลย ภาพนี้คือ เด็กๆจะเข้าใจว่าเป็น cookies ใช่ไหม เขามีชื่อหนึ่งว่า biscuits เพราะฉะนั้น yes ต้อง circle คำว่า yes Let's see number two number two ในภาพเป็น French fries แต่ French fries ก็มีคำศัพท์อีกคำหนึ่ง ยังไม่เฉลยนะ ไปฟังก่อนว่าโจทย์เนี่ย พอพูดไปปุ๊บ มันใช่ มันตรงกับภาพไหม ถ้าตรง ตอบ yes ถ้าไม่ตรง ตอบ no นะ โอเค listen ฟัง chips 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 yes or no ตอบอันไหนดี yes ใช่ no ไม่ใช่ three two one เฉลย yes อ่า chips คือมันฝรั่งทอดได้นะ number three number three โอ้โห ทุกคนต้องตอบได้แน่เลย number three อันนี้จะไม่เฉลยแล้วนะ number three listen ฟัง carrots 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 Yes or no circle เลยนะ circle คำตอบเลยอ่าอันข้างหน้า yes อันข้างหลัง no Number four สังเกตรูปดีๆ อันนี้ก็ easy เช่นกันเลย ง่ายเช่นกันเลย Listen ฟัง Milk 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 ตอบเลย yes or no อ้าวสำหรับวันนี้บทเรียนแล้วก็ทบทวนเพียงเท่านี้ See you next week เจอกันอาทิตย์หน้า Goodbye สวัสดีค่ะ.